สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยลาวนะคะ ซึ่งจะแบ่งปันสูตรเลขเด่น สอง ตัวมา หนึ่ง ตัว พร้อมวิธีการคำนวณให้ด้วยค่ะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าจะได้เลขอะไรค่ะ สำหรับแนวทางหวยลาวนะคะ ผลรางวัลได้แก่ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ค่ะ และเลขเด่นของเราเลขสองมาทำงานข้างล่างนะคะ รวมถึงเลขจับคู่ สอง เจ็ด ด้วยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันต่อกับหลักสิบล่างได้แก่เลขสอง บวกด้วยห้าได้เท่ากับเจ็ดนะคะ เราจะเอาเลขเจ็ดมาเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่ง จากนั้นนับเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนั่นก็คือเลขแปดค่ะ เอาละค่ะ เจ็ดกับแปด เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าจะมาหรือเปล่า และแอดมินเลือกจับคู่อะไรให้เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทาง ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือสรุปแนวทางหวยลาวงวดประจำวันนี้นะคะ เลขเด่นที่เราคำนวณกันได้เมื่อสักครู่นี้ได้แก่เลขแทนแทนแทน ชุดนี้เลยค่ะ และแอดมินจับคู่ให้นะคะสำหรับตัวแรกนั้นนะคะก็คือตามนี้ค่ะ ตามมาด้วยเลขชุดอีกหนึ่งชุดค่ะ โอเคค่ะสำหรับเลขเด่นในวันนี้ สองตัวมาหนึ่งตัว เลขจับคู่ก็ตามที่เห็นนี้ ชอบตัวไหนเลือกเอาไปใช้ได้เลยนะคะ แอดมินก็ขออวยพรให้กับทุกท่าน เฮงๆโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ